ถนนณตอนนี้ประเทศไทยอาจจะ ทำอะไรหนึ่งรณรงค์ใส่หมวกกันน็อก สอง อ่าอาจจะดีขึ้นมาหน่อยก็คือพยายามให้คน ขับรถไม่เร็วเกินกฎหมายกำหนดอะไรเงี้ยใช่ไหม หรืออาจจะพูดเรื่องแบบ คาดเข็มขัดสิ อะไรเงี้ยเดี๋ยวแบบปฏิบัติตามกฎจราจรอะไรเงี้ยเนอะไหมนั่นคือแบบ typical ประเทศไทยมาก ซึ่งจริงๆจริงๆจริงๆมันก็ยังเป็น mindset ที่คนหัวเก่า บางคนในอเมริกาก็ยังมีแต่บางคนเขาก็จะรู้ว่าเราเออมันมีเรื่องที่มันไม่ใช่แค่นี้เนอะไหมอันนี้คือที่มาว่า ทำไมการพูดเรื่อง Vision Zero มันอาจจะยังใหม่สำหรับสังคมไทยแต่มันจำเป็นมากก็คือ มันคือการปรับวิธีคิดใหม่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราพูดกันเรื่องพฤติกรรมโอเคก็ดีแหละมันไม่ใช่ไม่ดีถูกไหม แต่การพูดถึง ปัญหาตัวโตในห้องอย่างเรื่องของความเร็วที่เกิดขึ้นนะตอนนี้บนถนน หรือ